แล้วอย่าไปทำงั้น ใครถ่ายวะนะ
ไม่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 นิดวิดีโอ
อ๋อใครใครถ่ายแฟบแฟบวะนะ
เขาถ่ายอยู่ทุกวันเขารู้หน้าที่
ไปไหนนั้นทำงานเที่ยวจะว่าอยู่กับนะวันนี้เอาสิตีที่ว่า
โอ้ เสียของ
ที่สองตีกันเลยโอเคเรียบร้อยแล้วมั้ง ตีสองตีสองมั้ย
ได้ได้ แต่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 ผมบอก เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่ามันอันตรายอ่ะ
โอ้สี่สองสอง
บอบอสองสอง
ก็เสียงผู้ใดไทย
ใครใครถ่าย
ใครถ่ายรูป มาแสบตาเขาเลย
นู่นเขาเล่นบาสเกตบอลเขานู่น
มามา มามาถ่ายรูปไปสองเลยถ่ายถ่ายถ่ายรูปนี่ ไปคนแก้ถ่ายรูป ท่านฝนตก ที่แรกเขาว่าจะหันตังกันแล้วเนี่ยฝนตกแม่งมันหยุดเฉยอ่ะแต่มันหยุดตั้งสามเดือนอีก เงินมันหมื่นนึงมันเล่นแชร์ถ้าจะมาพันหนึ่งคล้ายๆเล่นแชร์ ที่แรกเขาจะแบ่งตังค์เลยนะ ฝนตกไปแล้วสองโมงหยุดตกอีกเนี่ย
เบา
ทีบอลยังไม่น่าชมอ่ะ ทีบอลยัง
ไทยนุ่มโซนี่แหละ ไทยนุ่มโซนี่แหละ
อ่าอ่า ไอ้นายจะไปดูอะไรในนั่นดูนี่ในสนาม
ในสุดๆนี่
ไม่อยู่ไหมเออไม่มีตังค์ เสียดายไหม สองสองรายการน่ะ แม่ครับไม่อยาก ต้องติดสองสองข้างในการฮ้อนครับ ฟังฟังมันเนี่ยยักษ์ลูกเออต่อนะครับ สองร้อยแถวยักษ์สองเจ็ด อะไรกัน
ยักษ์
มึงมาไม่ฟิตเหรอวันนี้
ผมไม่กินเหล้ามาไง
ห้าสี่
คิด
ห้าพัน
ห้าสี่ต่อ
กินอยู่แล้ว
กินอยู่แล้ว ได้ได้ได้ ตีสองตีสองไม่ได้ตีสองเจ๊
อ๋อตีสองเลย
เขาบอกตีสอง ไม่บอกเสียเดียวเลยตายแล้ว
เฮ้ย
แต้ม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 
พี่เห็นมันไปฝังสูงมาตี
ทีมทีมนั่นตี ตีบ้านพี่
เชื่อฝั่งนี้เหรอ
อันนี้ตีบ้านแม็ก แจกประจำปีทีมประจำปีเอาหัวเลยเออดิ
อะไรมันตี
กิน
ไอ้นุ่มบอกฝั่งนี้ป่ะ
แมนมาพรุ่งนี้แหละเขาเล่นพรุ่งนี้ด้วยเหรอ
จริงก็บอกว่า
จริงนี่ต่อที่ห้าสี่
ต่อทำเหี้ยอะไรสัตว์
ไปแพ็คคู่เลย ไอ้นี่ก็ออกมาแล้วนะ ไอ้ปลาย แม็กกับใครไม่มีแม็กไก่
ได้ข้างหลังนึง
ไอ้ปลายออกมาแล้ว
กดอะไรมงออกไปหลายลูกอยู่
กูไม่รู้เขาสู้กูไปหมดเลย
อ๋อมึงไม่เจ็บไหมไอ้ควายมันก็รู้อยู่แล้ว
เออกูไม่รู้กู อยู่ไป
โง่กูจะพูด
เออเออโง่โง่โง่ใช่
ไอ้เหี้ย
เออใช่ ไม่ มึงฟังก่อน ใช่ที่แรกกูไม่รู้ว่า ไม่ที่แรกเขาท้าตะโยงท้าพี่อ้วนมาพี่อ้วนเลยปัดให้กูไง เพราะว่าคุยเกทับกันไงผมรู้เรื่องเขาจะท้าผมแม็กมาผมว่าพี่อ้วนเลยติดต่อมาให้ผมกับพี่อ้วนผมไม่กล้าลงก็ ลงก็มีตังค์สี่ร้อยลงทีละสามร้อยก็ถ้าพลาดมาก็ติดยืมเขาสองร้อยก็ เขาเลยทีละสามร้อย เงินมาเลยเออ เออกูฟังเขาไม่อั้นครับ
ไม่อันนี้ห้าพัน
ที่นี่นะ
ที่เขามาขอท้า
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่นนะ
เขาเตะห้าพัน
กูไม่กินเหล้ามั้งเรากินเหล้าสัตว์เลย โอ้ยกูไม่น่ากิน
ไตเนี่ย ที่ว่ามีไตแล้วมึงเสิร์ฟก็เดี๋ยว ตัวทำมันไม่มี
กูไม่เห็นเลย ไม่แต่กินเบียร์กินเหล้ามาเยอะไงครับเกลียด มันมันสว่างแล้ว
ไม่เอ็กไปเลี้ยงไก่อยู่บ้านอ่ะ
ช่วงมึงนั่งข้างล่างเลยเนี่ย กูดูเลยจะยังไงไม่ได้มันก็เอาตามมันเลย
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวไงลองลงมาดิลงมันก็ลงไงเนี่ยมันก็ตามเองอ่ะ
จบเกมนี้ก่อน
ชิบหายไปสองชั่วโมงก็จบ ถ้าไปนั่งตามพี่โจ้เลยเนี่ยลงนะ เออนั่นอ่าน ไม่ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อพี่
เฮ้ย
ต่อยปากพี่โจ้
อะไร
ต่อยปากพี่โจ้เลย
แว่นรอนี่
กลัวมันเอาจากหัวไปโขกไอ้นั่นน่ะ
แว่นขาเปี้ยมาแล้วนะ
มันมันพูดมันมันพูด
ต่อไปเยอะ
ก็ก็จอนหน่อยก็นี่
แต้มมันแต้มมาก
ไอเอเล่นไม่ได้ แม็กก็เปิด
ห้าสี่ต่อไปดิ
กูบอกเลยไปเตะบ้านเขา บอกมึงนี่แพ้มึงตัว ที่แบบกูดูคนขามาก
คู่ต่อไปเลยคู่ต่อไปเลย
กูไม่รู้เรื่อง
มึงก็ต้องรู้อยู่แล้ว
กูไม่รู้
ลงมาอยู่แล้วมึงเนี่ยมึงลงไป
ตัวเอง จะว่างงงงเองซ้ำหรอก
แพ้ลูกพี่ผมไปเป็นไงวันนี้ เสียไหมมันเสียไหมแพ้ลูกพี่ผมไปเป็นไงเนี่ยเสียไหมแม่ แพ้พี่ดาบอ้วนไปเนี่ยแพ้ไหมเสียไหม ระดับพี่แว่น
ไม่
ยอมมันสู้ไม่ได้หรอก
เราให้แก้มือสามสามท้ายฟอร์ดได้ไหม
ถูกใจถูกใจจริงครับพี่ดาบ ยัง
พี่หน่อยอยู่ไหนพี่น้อย พี่หน่อยอยู่ไหน
มานั่งมานั่งแล้วหลงไม่โจ้มานั่ง
จะลงเตะแล้ว
เข้ามาเหรอ
เอาพี่อยู่ในรถหรือว่าพี่เอามาแล้ว
โทรหาไปตั้งหลายเที่ยวเลย
โทรหาจอนี่ให้ตั้มโทรหา
พ่อทำให้
ไอ้ตั้มก็โทร
ไม่พี่โทรหา
เดี๋ยวพ่อทำให้เจ็ด
ให้ไอ้ตั้มโทรหา
ไม่ที่หอการค้าไปก็ไม่ไหวแล้วมันไม่มีตัวเตะ ตัวเล่นแม่ง มันจิตใจมันไม่ดีเลย
เซตแรกผมเกือบชนะแหละเซตสองก็ชนะ
สามสองลง
เฮ้ยเชียง
แล้ว
ผมไปหาที่ร้านที่เรื่องฝั่งนี้ไหม เอาแล้วเตะเตะเตะสวนสยามคู่นี่แหละ วันที่ที่แล้ว ออกคนละเกม
มันหมดน่าเกลียดมากเลยร้าน
เฮ้ย
ไอ้เสีย มันไม่ได้อย่างใครมาวะเนี่ยนาย
พ่อมันสิพ่อแม่มันบอกว่าสอนไงวะ
ไม่มีพลาดเลย
ไอ้เสียง
ดูสภาพพี่หนุ่ม
เฮ้ย ตาย พ่อ พ่อเก่งอยู่แล้ว อืม นี่ลอยเลย โอ้ย
น็อตไอ้น็อตก็มาพรุ่งนี้
ชนพ่อตาย
เต็มจอเลยเนี่ย ก็ ก็เสียเส้นเลย
ตายเลยคนนี้ผมน้ำหน้า แค่แพ้
ก็มาห้องก็สดแต่ว่า แต่ว่ามันน้ำมันหนีไม่ได้ ที่ว่าหมดได้อยากไม่อยากไม่จำหนองเดียว
อ๋อพาลูกเล่นเลยนี่ โทรศัพท์โจ้
<laughs>
เดินเพิ่งแบตจะหมด
กลับก็กลับหลังเทศกาล รถเยอะคนเยอะ รำคาญไม่ชอบ หลังสงกรานต์กลับหลังปีใหม่กลับที่ เขามาที่สวน
ไหน
เขียนไม่ตีว่ะ
เขาจะมาแก้นี่ใช่ไหมคู่คู่หากัน
มาดิบอกเขามาดิผมเนี่ยผมก็แข่งมาเลย
เขาไม่แก้นี่ถามอื่น
ไม่สองก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ตัวนึงเดี๋ยวไปซื้อให้ก่อน
ได้เลยครับ
ไอ้แชมป์มันไม่หายแชมป์มันเลย เอาแล้วจับจะมาถือ
ที่กินต้องถามยี่ห้อก่อนอีกโอ้โห
เราไม่ได้เถียงอะไรมันเลยเราถามว่าอะไรมันบอกเรื่องจริงเรื่องจริง น้องที่มันพี่
จะดีก็ดีกินกินพ่อ